เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
ปัจจุบันสังคมไทยมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนได้รับการดูแลสุขภาพอย่างทั่วถึงต่อเนื่องและถูกต้องตามสุขภาวะจึงจำเป็นต้องมีการเพิ่มจำนวนผู้ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือ Care giver มากขึ้นองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ต๋ำอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายจัดทำโครงการจ้างงานผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงหรือ Care giver นอกจากจะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากทำให้เกิดการจ้างงานสร้างอาชีพในชุมชนเพิ่มขึ้นแล้วยังเป็นการพัฒนาและยกระดับการดูแลผู้สูงอายุให้มีมาตรฐานโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผลการดำเนินงานที่ผ่านมามีการจ้างงานผู้ช่วยเหลือผู้ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือ Care giver รวมเจ็ดคนช่วยดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่จำนวนสามสิบสี่รายและมีแนวโน้มขยายเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะ
ในพื้นที่ของเราก็มีประชากรอยู่ประมาณ สี่พัน กว่านะเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุมันก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี ก็อยากจะถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้ให้เขาไปฝึกอบรมมาดูแลผู้สูงอายุในตำบลของเรา ก็ดูแล้วว่าทำได้ดีมาก เสียงตอบรับจากประชาชนได้ดีนะครับ ญาติพี่น้องอย่างเคสที่เรามาอย่างเงี้ยญาติพี่น้องเขาก็ดีใจที่ว่ามีคนมาช่วยดูแลอะไรบ้าง ก็อยากจะให้ตำบลของเราเนี่ยได้ไปอบรมกันเยอะๆ จะได้มาช่วยเหลือประชาชนในตำบลของเรา
พอได้รับโครงการนี้มาค่ะ เราก็มีการประสานประชาสัมพันธ์ ซี จี ที่สนใจผู้ที่เข้าร่วมอย่างเงี้ยค่ะ ทางรพสตนะคะได้มีการสำรวจว่าจำนวนผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงของเรากี่ราย เราก็จะมีการกระจายเคสทั้งความยากความง่ายก็ต้องได้รับผิดชอบกันทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ พอเราลงเยี่ยมบ้านประเมินภาวะสุขภาพของผู้ป่วยเสร็จ เราก็จะมีการประชุมวางแผนกิจกรรมว่าเราจะลงช่วยในเรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะจัดทำเป็น care plan ขึ้นมา แล้วก็ให้ ซี จี ได้ลงปฏิบัติในพื้นที่ค่ะ
คือมีผู้ป่วยอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะเลยอยากมาอบรมหาความรู้เพื่อที่เพื่อที่จะได้ไปนำไปดูแลผู้ป่วยในบ้านได้อย่างถูกต้องและถูกวิธี แล้วอีกอย่างในชุมชนที่อยู่อาศัยนะคะ มีผู้ป่วยภาวะพึ่งพิงจำนวนมากที่รอการช่วยเหลืออยู่ค่ะ ก็เลยอยากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตอาสา เพื่อที่จะไปดูแล มีการสอนการปฐมพยาบาล การพูดคุยให้กำลังใจ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเราเห็นผู้ป่วยรู้สึกมีความสุขมากขึ้นคลายเครียดมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อยากประชาสัมพันธ์ให้ทุกองค์กรหรือว่าทุกหมู่บ้านนะคะ จะได้มาร่วมด้วยช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
พื้นที่ของ ตำบลแม่ต๋ำอำเภอพญาเมงรายเนี่ยค่ะ สองสาม รายที่เรามาเจอเนี่ยค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งก็มีความพิการด้วย ซึ่งในส่วนนี้เองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของการจ้างงานของ ซี จี มีส่วนสำคัญมากในการที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของญาติผู้ที่ดูแล สปสชเองก็พยายามจะให้พี่น้องที่มีศักยภาพในการที่พอจะดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเข้ารับการอบรม เติมศักยภาพเติมองค์ความรู้ให้กับตัวเอง เขาก็สามารถที่จะไปดูแลพี่น้องคนอื่นๆ ทั้งที่ติดเตียงก็ดีติดบ้านก็ดี หรือแม้แต่ที่อาจจะอยู่ที่บ้านขณะเดียวกันคนที่เป็น caregiver ก็มีรายได้ หลายๆ คนที่อยู่ในพื้นที่ของอบต.แม่ต๋ำน่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยความเข้มแข็งของอบต.เขาเองค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ